สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์นะคะ ดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ ของชาววันพฤหัสนะคะ สำหรับใครที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาววันพฤหัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะนะว่าสถานการณ์ความรักนะคะ ภายในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูนะคะ ความรักของชาววันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนมกราคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ใบที่1ดูเหมือนคนวันพฤหัสจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะ มากกว่านะคะนะ แต่ก็เรียกว่ามีความรักที่ดีอยู่นะคะ คิงถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีนะคะนะจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะนะอาจจะเข้ามาในฐานะที่ปรึกษานะคะ The Lover นะคะนะก็เรียกว่า The Lover นี่ยังเป็นห่วงแห่งรักอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะ อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันอยู่นะคะนะ ห้าถ้วยนะคะ ดูเหมือนถ้าเป็นคนโสดนะ คุณมีความรักครั้งเก่าๆนะคะ ที่คุณยังไม่ลืมนะคะคุณมีอดีตความรักที่ฝังใจอยู่นะคะนะ หรือคุณยังรอคอยความรักครั้งเก่าๆอยู่ด้วยนะคะนะ Temperance นะคะนะ ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ไม่ค่อยแน่ใจในความรักครั้งนี้นะคะนะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะ Devil นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนี่ Devil เป็นไพ่ที่น่ากลัวนะคะ มีโอกาสที่จะเสียตัวได้นะคะนะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ รวมถึงถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะ ก็จะมีในเรื่องของปัญหามือที่3ปัญหารักสามเศร้านะคะ เกิดขึ้นนะคะ สองเหรียญนะคะนะ คุณมีความกังวลใจสับสนนะคะ ว้าวุ่นใจนะคะ กับความรักครั้งนี้เรียกว่าคุณรู้สึกว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอดีนั่นเองนะคะ หกเหรียญนะคะ แต่คุณเป็นคนใจอ่อนนะคุณเป็นคนที่เรียกว่าอภัยให้เขาในทุกๆครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาของการนอกใจนะคะ หมอฟ้ามองโดยภาพรวมนะคะนะ เรียกว่ามันเป็นปัญหาซ้ำๆเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมากกว่านะคะ เก้าดาบนะคะนะ ก็อาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยจะไว้วางใจกันทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะนะมีเรื่องโต้แย้งหรือว่ามีข้อถกเถียงกันนั่นเองนะคะอัศวินดาบนะ มาดูนะคะโดยภาพรวมนะคะของคนที่ของชาววันพฤหัสนะคะประจำเดือนมกราคมนะคะความรักของคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะดูเหมือน คุณจะอยู่ในสภาวะที่ไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้เอาซะเลยนะคะนะบางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อยๆกับความรักในครั้งนี้นะคะนะคุณอยากจะหยุดพักอยากจะพอนะคะนะคุณพยายามโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของความรักนะคะทั้งที่ภายในจิตใจของคุณแล้วเนี่ยมีความเจ็บปวดรวดร้าวนะคะนะมีความทุกข์ทรมานใจอยู่นะคะนะ ก็เรียกว่าคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือจะพอดีด้วยนะคะนะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะการทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนอกใจกันนะคะมีปัญหามือที่3เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็น ตัวคุณหรือว่าคนรักของคุณนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของมือที่3เข้ามาได้นะคะนะไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่านะคะอาจจะกลับมาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายใจให้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะนะเพราะว่าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะนะแต่พอคนรักเก่าคุณกลับมานะคะคุณกลับมีความรู้สึกว่ามันมาสร้างความวุ่นวายใจให้นะมันมาทำให้คุณรู้สึกสับสนกับความรักครั้งนี้นะคะว่าจะเลือกใครดีนะคะระหว่างคนเก่ากับคนใหม่นะคะนะก็ต้องระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะคะแต่เรียกว่าคู่ครองคนรักคนปัจจุบันของคุณนะคะเขาเป็นคนรักที่ดีอยู่นะคะนะเรียกว่าเขาค่อนข้างจะยอมคุณเลยทีเดียวละนะคะนะเพราะว่า5ถ้วยนะคะตกตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะก็เรียกว่าเขายอมคุณทุกอย่างนะคะนะไม่ว่าคุณจะตัดสินนะคะหรือว่าพิพากษาเขายังไงนะคะนะก็เรียกว่าเขาอยู่ในสภาวะที่จำยอมนะคะแต่ดูเหมือนเขาก็อยากจะอ้อนวอนนะคะนะให้คุณคิดถึงอดีตหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะคะที่คุณกับเขานะคะนะผ่านความทุกข์ยากผ่านความลำบากมาด้วยกันนั่นเองนะคะนะ ถ้าถามว่าความรักของคนที่มีคู่นะคะนะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่3จะมีเข้ามาแล้วมันก็จะมีปัญหาการทะเลาะกันนะคะการไม่ค่อยจะยอมกันการที่แบบต้องเอาชนะกันนะคะนะมีข้อถกเถียงกันนั่นเองนะคะนะเรียกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาววันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะจะเหนื่อยในเรื่องของความรักค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะแต่ดวงของคุณกับคู่ครองคนรักนะคะเรียกว่ายังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่เลิกราหย่าร้างกันนะคะมันยังเป็นความรักที่คาราคาซังนะคะหรือบางครั้งมันเป็นความรักที่เรียกว่ารักรักเลิกเลิกนะไม่ขาดกันเลยทีเดียวนะคะนะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคุณจะมีความรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะคนที่มาจีบคุณนะคะมาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะมักจะเป็นคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะนะคุณมีโอกาสที่จะเสียตัวค่อนข้างที่จะสูงนะถ้าเป็นคนโสดนะคะนะเพราะว่ามีเดวิลขึ้นมานะมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณคบกับใครศึกษาดูใจกับใครอยู่นะคะเขาจ้องคุณอยู่นะคะนะเขาฟันแล้วทิ้งแน่นอน <laughs> นะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะถ้าคนโสดถ้าใครที่ไม่อยากตั้งครรภ์นะคะต้องมีในเรื่องของการคุมกำเนิดนะคะนะใส่ถุงยางด้วยทานยาฉีดยาให้ดีนะคะนะเป็นการป้องกันตัวเองนะคะนะ หมอฟ้าลืมบอกไปคนมีคู่นะคะก็อยู่ในสภาวะที่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะนะรวมถึงคนมีคู่นะบางครั้งคุณโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากเกินไปหรือเปล่านะคะนะ คุณไม่มีเวลาทำการบ้านน่ะ มันทำให้คนรักของคุณอาจจะนอกใจคุณได้นะคะนะคุณต้องหาเวลาทำการบ้านด้วยนะถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะนะคุณจะเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเดียวไม่ได้นะคะนะต้องเก่งบนเรื่องบนเตียงด้วยนะ แต่คนโสดนะคะคนโสดจะมีความรักดีๆเข้ามาแต่มันก็ยังไม่ใช่ความรักที่ดีเสียเลยทีเดียวนะคะนะให้คุณค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะอย่าเพิ่งไว้วางใจเขานะคะนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้โสดจริงนะคะเหมือนที่เขาบอกนะคะเขาอาจจะยังมีความรักที่คาราคาซังกันอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดยังเลิกกันไม่ขาดนะคะเข้ามาได้นะคะเพราะฉะนั้นความรักในครั้งนี้ของคุณนะคะก็เรียกว่าถ้าโสดนะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะแต่จะมีคนที่เขา ถูกอกถูกใจคุณนะเข้ามาแน่นอนนะคะเพราะว่าดวงของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณจะพบรักดีๆนะคะก็ต่อเมื่อคุณเดินทางไปทำบุญที่วัดนะ คุณจะเจอสายบุญน่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ เที่ยวเฮฮาสนุกสนานคุณก็จะเจอความรักแบบนั้นนะคะนะเรียกว่าทุกอย่างนะคะมันเกิดขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะว่าคุณอยากจะเจอคู่บุญหรือว่าเจอคู่กรรมนะคะนะคุณมีช่องทางเลือกนะคะนะไม่ใช่ไม่มีนะคะนะ รวมถึงใครบางคนนะคะอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆนะคะยังจมปักอยู่กับอดีตอยู่นั่นเองนะคะนะยังมีความหวังว่าคนรักเก่าจะกลับมานะคะนะ ก็เรียกว่า ชาววันพฤหัสนะคะนะถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้จูงมือกันไปทำบุญบ่อยๆนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักของคุณนะคะและกับเขาและเธอนะคะรวมถึงคนที่มีคู่นะคุณอย่าโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากจนเกินไปนะคะคุณควรจะแบ่งเวลาให้กับครอบครัวนะคะมีเวลาทำการบ้านด้วยนะคะนะอย่าโฟกัสแต่เรื่องงานนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะคุณต้องระมัดระวังนะคะนะคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของบุคคลอื่นได้นะคะความรักครั้งนี้มันยังเป็นแค่ห้วงแห่งรักนะคะมันยังไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงความรักนะคะของชาววันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ